เอาให้ชมเรียวๆไปเลยนะครับมาแล้วตัวแรกอ่าตัวเล็กครับตัวนี้ใส่เหยื่อตกปลากดนะครับ นี่รอบที่สามสายที่สามเราจะใช้สูตรกระปุกนะครับอ่านี่ วิธีการ ใส่เหยื่อในการไหลเบ็ดแบบโบราณนะครับ สิบกว่าสายครับแล้วมาลุ้นกันว่า จะได้กี่ตัวนะครับ สายนี้หลังจากโชว์ผลงานสูตรเย็นไปแล้วนะครับกับสูตร กระปุกนะครับ รับรองไม่พลาดแน่นอนมาลุ้นกันได้เลยครับผม เริ่มไหลเบ็ดกันแล้วนะครับนี่กลางลำแม่น้ำแม่น้ำโขงเลยนะครับเรือเรารอบนี้นี่อยู่กลางลำน้ำโขงเลยครับ นี่ฝั่งลาวอ่า โน่นจะเป็นฝั่งไทยนะครับนี่ โดยใช้เหยื่อ ตะวันแดงน้อยนะครับนี่อ่า แล้วก็สูตรเย็นนะครับรอบนี้จะเป็นตะวันแดงน้อยล้วนๆครับรอบเมื่อกี้ เป็นทั้งสองสูตรนะครับผสมผสานกันนะครับมาดูผลงาน นะครับนี่ สองรอบของเรา นี่ เป็นไงครับพี่น้อง ตัวเบิ่มเลยอ่า ฉลามแม่น้ำโขงครับนี่ปลาสายยูสดๆเดี๋ยวเราจะไปทำกินกันที่แพนะครับคืนนี้ติดตามให้ดีนะครับแพริมน้ำโขงนี่ ชายแดนไทยลาว มามาชมการไหลเบ็ดกันต่อนะครับนี่ หย่อนเหยื่อลงไปแบบนี้ ทิ้งทุ่นหินนะครับ ลากตามพื้นแม่น้ำโขงยาวไหลไปเรื่อยครับประมาณสองกิโล ถึงสามกิโลนะครับอ่า นี่หย่อนลงไปหย่อนลงไป จนถึงก้นแม่น้ำโขงเลยนะครับ ถึงพื้นเลย แล้วลากไปเรื่อยไปเรื่อยเรือเราก็ไหลไปเรื่อยนะครับตอนนี้นี่เรือไม่ได้นิ่งนะครับ เห็นไหมสังเกตทุ่นขาวๆนะ อ่า เรือเราจะไหลไปเรื่อยนี่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับนี่ นี่ ต้องใช้เทคนิคพิเศษความชำนาญพิเศษนะครับ พายหาล่องน้ำอ่า จุดที่คาดว่าปลาจะอยู่นะครับอ่าแล้วมาลุ้นกัน นี่เชือกหมดตะกร้านี่แหละครับ ถึงจะหยุด นี่มาดูครับ เชือกม้วนเบ้อเริ่มนะครับนี่อ่า ลึกไม่ลึกดูเอานะครับ ยังไหลไปเรื่อยนี่ โอ้เสือกม้วนเต็มเต็ม จนสิเบิด เอาที่ครับ อ่ะ ได้เวลาลุ้นกันแล้วคราวนี้ จะได้ปลากี่ตัวครับ เชือกครึ่งตะกร้านั่นแหละครับถึงจะถึงหินก้อนแรกหินถ่วงนะครับ
โดนขาตัว
เบาปะ อ่ะมาลุ้นกันครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลยบ่เอาเลยบ่ เอาเลยเว้ย
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
อ่าสหายบอกว่าตัวใหญ่ครับมาลุ้นกันพี่น้องวันนี้ ใหญ่หลีบ่ โอ้ยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มมีเลสไนครับเบิ้งมันสิใหญ่ส่ำใด เรากำลังอยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับนี่วิธีหาปลาแบบโบราณนะครับไหลเบ็ดกับน้ำโขง
มาขึ้นมาขึ้นมา
ลึกๆเชี่ยวๆนะครับอ่า
มีกระตุกมีกระตุก
โอ้ มีกระตุก อ่ะมาลุ้นกันครับ นี่ผลงานสองสายเรานะครับมาดู นี่ เห็นบ่นี่แวบแวบ อืม อ่ะมาลุ้นต่อครับ ใจเย็นๆลุ้นกันเบิงที่ตัวใหญ่ส่ำใด ปลาน้ำโขง ใกล้หรือยัง จะหายบอกว่ามีกระตุก มาลุ้นตัวแรกกันครับสายนี้ เรือยังเรายังไหลไปเรื่อยนะครับนี่ ไหลมาจากนู้น ครับเราไหลเบ็ดลงมาเห็นไหม กระท่อมนะครับนะสองสามอันนะ เราไหลก่อนหน้านั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับตอนนี้ประมาณสองกิโลเมตรละ เก็บเชือกแล้วครับ สาวเอาตัวปลาอ่ามาลุ้นตัวแรก ใจเย็นๆใจเย็นๆได้ชมของดีแน่นอนครับหาชมยากครับวิธีนี้ ไหลเบ็ดแบบโบราณครับ เชือกเริ่มครึ่งตะกร้าแล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วอ่าใกล้ที่ได้รุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิง มันยังดึงอยู่แม่นบ่ โอ้ นี่คิว ยังดึงอยู่ว่าสัน รุ่นเบิงว่าที่ตัวใหญ่ส่ำใดครับตัวแรก น่าจะโดนหลายตัวอยู่นะครับ หลายตัวอยู่บ่กล้าวะ
หลายหลายรอบ
เออรอบนี้หลายตัวครับรอบนี้อ่ะ รอบแรกได้สิบสองรอบสองได้สองตัวตัวใหญ่ รอบสามมาลุ้นกันครับนี่ใจเย็นๆลุ้นกันไปเพลินๆครับ อ่า ลุ้นกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เอาให้ชมเรียวๆไปเลยนะครับมาแล้วตัวแรกเนี่ยอ่าตัวเล็กครับตัวนี้ <coughs> ใหญ่กว่าปลากดบ้านเราอยู่นะครับอ่านี่ ปลาสายยูแม่น้ำโขงมาแล้ว ตัวแรก นั่นนั่นดึงยังดึงดืดๆดืดๆในมืออยู่ได้นั่น โอ้อะไรลงมาบักไกลเลยแต่พูนโถ เรือไหลไปเรื่อยนะครับนี่ โอ้ธรรมชาติสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยความสุขของนักตกปลานี่ อยู่กับธรรมชาติฟังเสียง นกป่าร้องสัตว์ป่า ยามค่ำคืนครับอ่า คืนนี้เราจะนอนที่แพกัน พรุ่งนี้กลับก็คงบ่ายนั่นแหละครับเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับ กลับ ว่ามันมันรูดเบิดหรอบ่
คืออยู่ มันดึงแห้งอยู่
<coughs> ดึงแห้งบ่
อืม
สายเมื่อกี้ขาดไปห้าครับอ่า ขาดไปห้าง้างหนึ่ง ว่ากันบุถือข้องใหญ่บ่ขาดดอกสายหาสิบปอนด์ นี่กลางแม่น้ำโขงนะครับนี่ ของใหญ่ๆทั้งนั้น บ่ดึกๆในมือเลยบ่
มิดเลย
บ่ขาดกระลุด
ก็ยังเวียงนะ
อืม หากเบ็ดเขาใส่เบ็ดหน่อยน้ำหน้าเนาะ
อืม
อ่ะลุ้นกันอีกครับสิได้จักโต ขาดบ่เนี่ย
อืม
น่ะขาดสองคุณบ่ฮะ ขาดสองสายแล้วครับ นี่แหละถ้าลงน้ำลึกมันก็ตัวใหญ่อย่างสิละ ขาดสาม <coughs> มีแต่ขาดกับขาด ถ้าเจอของใหญ่ครับกลางน้ำโขง สิบุได้มาโชว์ในบ่จากโตนะ มีอาการอยู่บ่
บ่มีเลย
ห่วย บ่มีเลยนี่ผมมันขาดเบิดหรอบ่
อ้าวซอยแรกดึงน้ำมือเลย
จึกจึกจึกเลยวะ
อืม เวียงน้ำมือ
โอ้ยถือของใหญ่แล้ว เป็นกำลังใจให้ครับ
หมด
เรียบร้อย
โอ้ยหลุดไปเลยบ่แดงขาดไปเลย
ขาด เออ